สำหรับนึกคิด หรือสภาวธรรมที่รับรู้ จิตมีหน้าที่สำคัญสี่อย่าง หนึ่งคือรับ สองคือจำ สามคือรู้ และสุดท้ายคือคิดวิเคราะห์ เวลาเรา ได้เห็นอะไรไม่ว่าทางตา หรือได้ยินอะไรทางหู เราจะรู้ก่อนจิตมันจะสั่งงานให้เรารู้ ว่านั่นคือรูปอะไรดีหรือชั่วเสียงนั้นเสียงอะไรดีหรือชั่ว พอรู้แล้วเราต้องจำไอ้ความจำนี่แหละมันจะทำให้มนุษย์กลายเป็นคนประเสริฐ เวลาท่านรู้แล้วว่ามันไม่ดีอย่าทำ ท่านรู้แล้วว่ามันจะทำอันตรายแก่ท่านอย่าเข้าใกล้ ต่อไปคือรู้ รู้ก็คือการจัดสรรคือการแยกแยะ ว่าสิ่งไหนมันไม่น่าจะนำมาใช้ อย่า แต่สิ่งไหนควรจะทำให้มันเจริญควรกระทำ และอันสุดท้ายก็คือการคิดวิเคราะห์ ตรงนี้แหละมันจึงทำให้มนุษย์ต่างกัน คนบางคนมีการรู้มีการจำมีการรับมีการรู้มีการจำแต่มันต่างกันตรงที่คิดวิเคราะห์หรือแยกแยะ ทำไมคนหลงผิดก็เพราะว่าคิดไม่เป็น เขาเรียกว่าเวลาได้อะไรมาถูกกิเลสครอบงำนิดหน่อยแล้วก็ทำผิดแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องพยายามทำหน้าที่ของจิตให้สมบูรณ์ เวลาเราจะพัฒนาจิตทำอย่างไรประการที่หนึ่ง จะต้องฝึกจิตของเราให้มีคุณธรรม หมายถึงว่ามีความดี ฝึกตัวเราให้เป็นคนที่มีจิตใจไม่โกรธง่ายไม่โมโหง่ายไม่เครียดง่ายไม่เห็นแก่ตัวอย่างที่สองฝึกจิตให้เป็นคนที่มีสมรรถภาพดี สมรรถภาพในภาษาไทยหมายถึงการทำให้จิตแข็งแรง คือหนักแน่นเวลาเจองานหนักก็ต้องสู้ สู้จนกระทั่งถึงที่สุด แล้วเราจะเป็นผู้ชนะ อย่างคนที่เป็นวีรบุรุษทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นวีรบุรุษในสงครามรบหรือเป็นนักกีฬาล้วนแล้วแต่แพ้มาทั้งนั้นแต่เขายอมสู้จนกระทั่งชนะ อันที่สามก็คือฝึกจิตให้เป็นจิตที่มีสุขภาพดี หมายถึงว่า อย่าให้จิตของเรามันอดอู้กับความทุกข์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน บางทีเราเจอปัญหา แต่ถามว่าปัญหานั้นถ้าเราเอามาผูกเราโดยที่เราไม่ก้าวข้ามพ้นมัน มันจะมีความสุขหรือความทุกข์ มันก็ต้องเป็นความทุกข์ เมื่อมันเป็นความทุกข์เราจะทำอย่างไรพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า สิ่งใดที่มันเป็นปัญหาหรือความทุกข์ให้ปล่อยวาง แล้วก้าวไปข้างหน้าสร้าง สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา ให้มันเป็นความดีที่ไม่มีปัญหาแล้วเอาความดีนั้นมาชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีไป ความดีเหมือนน้ำสะอาด ความชั่วเหมือนน้ำสกปรก ตัวท่านเหมือนภาชนะ ดังนั้นเมื่อภาชนะเปล่าๆเนี่ยถูกน้ำสกปรกใส่เข้าไป ท่านจะทำอย่างไรถึงจะทำให้ภาชนะหรือตัวท่านมันสะอาด ท่านต้องเปิดก๊อกเปิดก๊อกเอาน้ำใส่ในภาชนะนั้น ท่านก็ลองดู เอาตัวอย่างคือ ตักน้ำโคลนใส่แก้วไว้ตั้งไว้ตรงก๊อกน้ำ แล้วท่านลองเปิดน้ำใส่ทีละหยดหรือทีน้อยๆใส่เข้าไปเรื่อยๆพอน้ำสะอาดมันเข้าไปแล้วเนี่ยสกปรกก็หายไป ฉันใดก็ฉันนั้นดังนั้นการที่เราจะเป็นคนดีได้เราต้องพัฒนาจิต และอันสุดท้ายคือการพัฒนาปัญญาปัญญาแปลว่าความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ สิ่งที่ควรรู้หมายถึงสิ่งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์รู้ทั้งสองด้าน ไม่ใช่รู้เพียงแค่สิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้น การที่เรารู้สิ่งที่มีประโยชน์ก็เพื่อว่าเอามาใช้ในการ ดำเนินชีวิตไม่ให้ผิดพลาด ทำให้เราสามารถเลี้ยงดูครอบครัวทำให้เราสามารถสร้างงานให้มันเจริญทำให้เราสามารถพัฒนาประเทศชาติและสังคมให้ก้าวหน้าได้ นี่คือ การ รู้ในสิ่งที่ดี ส่วนสิ่งไม่ดีรู้ทำไม รู้เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น และไม่ให้มันเกิดมาทำลาย ความตั้งใจหรือทำลาย ความหวังที่เรามีอยู่ เมื่อเราทำได้อย่างนี้หมายความว่าชีวิตเราเจริญเราจะทำอย่างไรให้ปัญญามันเกิดปัญญาเกิดได้สามทางหนึ่ง สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังการอ่านการเขียนการเรียนอย่างญาติโยมมาวันนี้ ที่วัดนี้หรือกำลังฟังเทศอยู่ใน โลกโซเชียลอยู่ ท่านลองดูว่าท่านฟังดีๆแล้วท่านมีสมาธิท่านจะคิดตามว่าเออสิ่งที่พระท่านพูดในวันนี้มันจริงหรือไม่ จะยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้นะท่านมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท แต่ท่านใช้เงินของท่านสุรุ่ยสุร่าย โดยท่านไม่ได้สำรองเก็บไว้เลย แล้ววันนี้ ชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรถ้าท่านต้องใช้เงิน ท่านเดือดร้อนแน่นอน หรือเมื่อตอนเช้า ท่านตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยท่านไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้าไม่อาบน้ำ ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ท่านรู้สึกระคายเคืองตัวไหม ต้องเป็นแน่นอน หรือท่านไม่กินข้าวทั้งวัน ท่านจะรู้สึกยังไงความหิวต้องมา นี่เราให้เราให้เราเข้าใจแล้วว่า สิ่งทั้งหลายมันมีเหตุมีปัจจัยทั้งนั้น ถ้าเราฟังแล้วเราเข้าใจเรียกว่าสุตตมยปัญญา สองจินตามยปัญญาคือการคิด เวลาฟังอะไรแล้วอย่าเชื่อ ให้คิดก่อน ถ้าเราฟังแล้วเราเชื่อเราคือคนโง่ พระพุทธองค์บอกว่าใครก็ตามฟังแล้วเชื่อ บอกว่าคนนั้นเป็นครูเป็นอาจารย์คนนั้นเป็นพระเป็นคนมีชื่อเสียงฟังแล้วเชื่อเลยเขาเรียกว่าคนโง่ คนที่ฉลาดเขาฟังแล้วคิด เมื่อเราคิดแล้วเราจะเข้าใจว่า วาทะหรือคำพูดที่นักปราชญ์หรือผู้รู้ทั้งหลายท่านพูดมานั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุมีผลทั้งนั้น ถ้าเราคิดได้อย่างนี้เราก็ได้ปัญญาอย่างที่สอง อย่างสุดท้ายก็คือ ภาวนามยปัญญาคือปัญญาจากการลงมือปฏิบัติดังนั้นเราเป็นชาวพุทธต้องรู้จักการให้ทานคือรู้จักการเสียสละชำระความตนี ทีเหนียวความเห็นแก่ตัวแก่ได้ชำระโลภะออกไปให้จากพ้นจากตัวอย่างที่สองเราต้องรักษาศีล ก็คือพยายามสำรวมระวังกายวาจาของเราให้ดีอันสุดท้ายก็คือต้องรู้จักเจริญจิตภาวนา ก็ขออนุโมทนากับบุญกุศลกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้ถือปฏิบัติมาเป็นอย่างดี ดังนั้นเราเป็นชาวพุทธ ที่สมบูรณ์ต้องหันหน้าเข้าหาธรรมก็คือศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วนำไปปฏิบัติ เมื่อเราได้แล้วเราก็เอาสิ่งนั้นมาทำประโยชน์ให้กับสังคมนั่นก็คือช่วยเหลือสังคมตามหลักแห่งธรรมะที่เราเรียกว่าสังคหวัตถุสี่หนึ่งทานรู้จักการเสียสละแบ่งปันกับคนอื่นที่เขาเดือดร้อนอย่างพวกเราเนี่ยได้ทำเป็นประจำเพราะว่าเราเป็นคนที่มีทานอยู่แล้วช่วยเหลือคนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างที่วัดวรจรรยาวาสของเราเนี่ยก็เปิดโอกาสให้คนทุกคนมาอย่างหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็ทำมาเป็นประจำตั้งแต่อดีตเจ้าวาดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ท่านก็ช่วยดูแลคนอย่างคนป่วยหรือคนที่บาดเจ็บรวมถึงคนที่ประสบภัยโควิดเราก็จะเห็นว่าท่านทำเป็นประจำเป็นตัวอย่างทำให้เราดูเราก็ได้ทำตาม นี่ก็ถือว่าเรามีสังคหวัตถุข้อหนึ่งสองปิยวาจาเมื่อเรามีความรู้แล้วเราก็ไปพูดจาเอาสิ่งดีๆไปให้ไปให้กำลังใจกับคนที่เขากำลังประสบทุกข์หรือ ไปช่วยพูดให้เขามี แรงสู้ต่อไป ต่อมาอัตถจริยาหมายถึงต้องเป็นคนฝึกให้มีจิตอาสา รู้จักช่วยเหลือเผื่อแผ่ ทั้งครอบครัวทั้งสังคมและคนใกล้เคียงและสุดท้ายก็คือสมานตตา วางแผนชีวิตว่าเราจะอยู่อย่างไรจะกินอย่างไรจะทำอย่างไรถ้าท่านทำได้อย่างนี้หมายความว่าการเป็นชาวพุทธของท่านสมบูรณ์และท่านจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเหมือนดังที่พระพุทธองค์กล่าวเอาไว้ว่าใครก็ตามได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธได้ชื่อว่าเป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้เบิกบานแล้ว และเป็นผู้รู้แล้ว ดังนั้นในวันนี้อาตมาภาพได้นำเอาคณะ หน้าที่พื้นฐานของการเป็นชาวพุทธมาแถลงไขให้แก่ญาติโยมเพื่อเป็นการเตือนสติให้เราได้สังวรระวังกายวาจาและจะได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีและจะได้เป็นตัวอย่างทำให้สังคมมันน่าอยู่ ต่อไป ก็เห็นสมควรแก่เวลาแล้วในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้บุญใดกุศลใดความดีใดบารมีใดที่บรรดาท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติหรือในปัจจุบันชาติจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยน้อมนำให้ท่านจงเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้ามีบุญบารมีขอให้ท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพาน และให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุให้ทุกท่านมีอายุยั่งยืนนานวันนะมีวันนะผิวพรรณผุดผ่องใสอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมาเบียดเบียนถ้าหากมีขอให้หาย สุขะให้มีความสุขทั้งกายและใจพละมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาและกำลังแห่งทรัพย์สินที่จะช่วยบำรุงพระศาสนาบำรุงสังคมและบำรุงคนดีๆบำรุงประเทศชาติให้มีความ สุขสวัสดีถาวรต่อไป อาตมาภาพรับประทานพระธรรมเทศนามาก็เห็นสมควรแก่เวลาแล้วจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เชิญท่านอาจารย์